จังหวัดเพชรบุรีได้ระดมผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญร่วมหารือเพื่อบูรณะแหล่งรวมศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นเมืองเพชรครับ นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรีหัวหน้าส่วนราชการคณะอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านสกุลช่างร่วมหารืออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมการบูรณะซ่อมแซมศิลปะวัฒนธรรมวิถีเพชรที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวว่ามีความเป็นห่วงแหล่งรวมงานศิลปะวิถีเพชรซึ่งเป็นมรดกล้ำค่าทางวัฒนธรรมจึงได้ระดมผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญกลุ่มรักเพชรบุรีมาร่วมหารือเพื่อบูรณะศิลปะวัฒนธรรมโบราณสถานโดยได้จัดตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อดูแลโบราณสถานศิลปะวัฒนธรรมในวัดวาอารามซึ่งที่ไหนที่มีความชำรุดทรุดโทรมก็จะมีการเร่งบูรณะซ่อมแซมซึ่งจะต้องดำเนินการโดยผู้ที่มีความรู้ทางศิลปะจริงๆมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่จะสามารถอนุรักษ์ให้คงอยู่ตามสภาพดั้งเดิม ซึ่งในด้านงบประมาณครับหากมีความจำเป็นต้องใช้ในการซ่อมบำรุงก็จะรายงานให้ทางกรมศิลปากรทราบเพื่อเร่งบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพที่สามารถใช้งานได้ดีเบื้องต้นจะดำเนินการในพื้นที่เมืองเพชรบุรีอาทิเช่นที่วัดใหญ่สุวรรณารามวัดมหาธาตุวรวิหารส่วนในพื้นที่ต่างอำเภอเช่นวัดกุดบางเข็มและอีกหลายๆแห่งจะทำการศึกษาด้วยว่าสถานที่ใดมีความจำเป็นเร่งด่วนที่มีความจำเป็นต้องบูรณะซ่อมแซมก่อนนะครับ